สวัสดีครับ พบกับผมจ๊ะเสือใบในรายการทุ่งหล่อสเตชันครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ติดตัวเรากันตั้งแต่ยุคกระโน้นก็คือหูฟัง ท่านผู้ฟังครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่สื่อโซเชียลมาแรงมากและก็มาแรงยิ่งกว่าโทรทัศน์หรือวิทยุซะอีก แต่สิ่งหนึ่งที่เราควรที่จะรณรงค์กันก็คือการรณรงค์ใช้หูฟังเมื่อท่านดูและฟังสื่อโซเชียล ผมคิดว่ามารยาทของคนเราเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยต้องมีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้ว โดยเฉพาะมารยาทในการใช้สื่อโซเชียลผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เนื่องจากผมไปที่สาธารณะหลายๆที่เนี่ยผมก็เจอกับ เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าเจอกับการไร้มารยาทของหลายๆคน คือท่านฟังท่านดูสื่อโซเชียลผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตโดยที่ท่านไม่ได้ใช้หูฟังและมันก็เสียงมันก็ค่อนข้างที่จะรบกวนโสตประสาทคนอื่นในที่สาธารณะเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่โอเคเลยนะครับ และก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนี้ ซึ่งนับวันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกที ฉะนั้นหูฟังเป็นทางออกที่ทุกคนในโลกที่ใช้โซเชียลจะต้องพกพากันเมื่อท่านไปที่สาธารณะนะครับ ทีนี้ก็จะมีคนมาแย้งผมว่าเอ้ยคุณจ๊ะเสือใบเวลาใช้หูฟังเนี่ยมันเวลาคนเข้ามาเรียกเนี่ยมันไม่ได้ยิน เอางี้ครับผมมีช้อยผมเคยนั่งรถไฟ MRT นะสายสีน้ำเงิน ในรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีการรณรงค์ว่าให้ใส่หูฟังแค่ข้างเดียว เพื่อที่จะได้ฟังข้างเดียว ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็รับฟังเนื้อหาของทาง MRT ไอ้พวก Next Station เพชรบุรี โดยประตูจะเปิดด้านขวาอะไรก็ว่าไปนะครับ ฟังข้างเดียว แต่อย่าฟังความข้างเดียวนะอันนี้ฝากไว้นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญอย่างมากเลยที่ทุกคนจะต้องพกหูฟังไปใช้ในที่สาธารณะเมื่อท่านต้องการที่จะดูหรือฟังสื่อโซเชียลโดยเฉพาะแอปพลิเคชันอย่าง TikTok ซึ่งมันก็จะมีการเต้นแล้วก็มีเพลงที่มันตืดๆนะกระทบโสตประสาทชาวบ้าน ใส่หูฟังเถอะครับ เพื่อให้เขามองว่าบ้านเรามีอารยะมีมารยาท นะครับ เป็นการสร้าง ค่านิยมใหม่ให้กับคนไทยด้วย พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการกับผมจ๊ะเสือใบและรายการรูปหล่อสเตชันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ